นี่คือจังหวัดอุทัยธานีค่ะเพื่อนๆเราจะไปวัดถ้ำเขาวงกันนะคะ
อยู่ในหุบเขาเลยครับวัดนี้
ค่ะ วัดถ้ำเขาวงค่ะถึงแล้วค่ะทางเข้าวัดถ้ำเขาวงนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย อยู่บนหุบเขา ด้านในก็อากาศดีเย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่ง unseen ของประเทศไทยเลยนะคะ จุดเด่นคือเป็นศาลาเรือนไทยประยุกต์ค่ะตั้งอยู่ริมเขาลักษณะเป็นศาลาทรงไทย4ชั้นนะคะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ พื้นที่ได้รับการจัดภูมิทัศน์อย่างปาณีตงดงามค่ะ ค่ะวัดถ้ำเขาวงนะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะถ้าท่านผู้ชมและเพื่อนๆมีโอกาสดีมีเวลาก็แวะมาเยี่ยมชมความสวยงาม ที่มีขุนเขาโอบล้อม สมชื่อวัดถ้ำเขาวงเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะคะเดี๋ยวมดจะขึ้นไป ชั้นที่2ด้วยค่ะว่าจะมีอะไรนะคะส่วน ผู้ใหญ่ภัยนะคะกับน้องพลอยค่ะจะขึ้นไปบนถ้ำค่ะ แต่มดจะพาเพื่อนๆไปชม ชั้น2ของ บ้านเรือนไทยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวชมนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ คือแบบมีธรรมชาติที่สงบร่มเย็น เขาเรียกว่าสวรรค์บนดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมดจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปด้านในอีกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้น2เนาะ ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆวัดถ้ำเขาวงนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1987 ค่ะ นานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เป็นวัดที่สวยงามค่ะอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานีเลยนะคะที่ห้ามพลาดที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวชมนะคะเพื่อนๆ ค่ะถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมนะคะ
แต่ไปก็ไปเรื่อยๆ <laughs> เย็นนะเนี่ยข้างบน
<laughs> อากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็นนะเย็น
ว่าจะไปอ่ะ
ค่ะ
มานี่เร็วเร็ว
ขึ้นไปดูได้ใช่ไหมคะ
ได้
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ศาลานี้ก็ได้ทุกชั้นเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปชมสักน้อยนึงนะคะ
ลมหายใจออกนี่เรียกว่า
โอ้
หายใจเป็นบุญ
สาธุเจ้าค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
หายใจเป็นกุศลหายใจ
เพื่อนๆค่ะ สาธุด้วยกันค่ะ
เป็นสุขสงบ
สาธุ
หายใจไม่เสีย
มดอยู่คนเดียวจริงๆเลยเนี่ย
หายใจมีประโยชน์ไม่ทิ้งหายใจ
ก็เวลา บ่าย 3:25 นาทีประมาณนั้นนะคะ
จะเกิดมาสัก80 ปี 90ปี 100ปี
สาธุเจ้าค่ะขออนุญาตพาเพื่อนๆชาว YouTube เข้าชมหน่อยนะคะ
ไม่เคยรู้ลมหายใจตัวเองเลย
ขนลุกอ่ะ
ก็ถือว่าเสียไปแล้ว
เพื่อนๆมดขน เป็นไงภาพเป็นไงบ้าง
ลมเสียไปแล้วไม่ได้อะไรแต่เรา
อันนี้ทางที่เราเดินมา
เกิดมาไม่กี่วัน เรายังมานับลมหายใจตัวเองได้ หายใจเข้า
โอเคเดี๋ยว ถ่ายอีกจุดหนึ่งเนาะ
หายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจโทนับสอง
ปึ๊บ วันเสาร์วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวคงจะมาเยอะค่ะ
พุทลมเข้าโทจองโทลมออกนับสามพุทโธ สี่พุทลมเข้าลมออกนับห้าพุทโธ
สาธุเจ้าค่ะ
หกพุทโธเจ็ด
เป็นยังไงน้องพลอยข้างบนอากาศอะ เหนื่อย ไปถึงในถ้ำเลยเหรอคะ สูงไหมหนูไปสูงมากไหม
ก็สูง
สูงเหรอ
แม่ไปไม่ได้หรอก
แม่ไปไม่ได้ จริงเปล่า
มันไม่มีทางลง มีแต่หินอะ
ดูท่านั่ง
เสา
ดูท่านั่ง น้องพลอยเพื่อนมาแล้ว เพื่อนไปไหนเพื่อน เพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนเพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนเพื่อน น้องพลอยเหนื่อยลงมาจากถ้ำ เพื่อนมาจริงๆด้วยเพื่อน หยอกน้องพลอยค่ะเพื่อนๆน้องพลอยพามานะเนี่ยน้องพลอยจับ GPS มาให้ไม่งั้นไม่ได้มาหรอกเนี่ย น้องพลอยเก่งนะขอบคุณนะคะน้องพลอย
เราเป็นอย่างนั้นพิจารณาเห็นอย่างนั้น ตามความเป็นจริง
เมื่อกี้มดทำบุญข้างบนมาแล้วใส่ตู้ค่ะ หยอดตู้ละ20 20 20ค่ะแล้วก็น้องพลอยก็มาทำนี่อีก40 บาทเนาะทำบุญนี่แล้วแต่จิตศรัทธานะคะเพื่อนๆ มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากค่ะ แล้วแต่ นะคะ
ส่วนจิตนี่ก็เป็นวิญญาณธาตุส่วนช่องว่างในร่างกายก็เป็นอากาศธาตุ แล้วก็กายมารวมเผา เป็น ก้อนหินก็เอามารวมเน่า ของปอดไม่มีอะไรเลยครับ ความยึดมั่นถือมั่นตัวเรา ตัวเขาก็จะเบาสบายเป็นคนจะคิดแต่ไม่คิดไม่ดีจะเผาหรือไม่เผาก็เป็น พิจารณาแยกกายแยกใจ จนเป็นเราสบาย ทำบ่อยๆจะเริ่มหายเกลียดหายกลัว หายเป็นคนเจ้าอารมณ์ร้อน
สาธุเจ้าค่ะ
ทิฏฐิมานะทั้งหลายก็จะดับไป จะกลายเป็นคนมีสติสมบูรณ์ขึ้น มีสมาธิตั้งมั่นมากขึ้น มีปัญญาไม่หลงกายไม่หลงจิตตัวเอง ก็จะเห็นตามความเป็นจริงที่พุทธเจ้าสอน หัดพิจารณาอารมณ์ปฏิโรธเป็นเกิดขึ้นให้ได้ แล้วเราก็จะเข้าใจตัวเราเอง เป็นการศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาที่กายใจเรานี่เอง ไม่ต้องไปอ่านที่ไหนเรียกว่าเรียนรัดปฏิบัตินี่ถือว่าเป็นการเรียนรัด พระพุทธเจ้าก็รู้ลมหายใจนี่รู้จิตรู้กายของพระองค์เอง แล้วก็นำความสำเร็จของท่านนั่นแหละที่เรียนรู้กายรู้จิต มาสอนพวกเราเป็นพระธรรมทานเป็นธรรมะ เป็นทางดับทุกข์เป็นทางพ้นทุกข์ เป็นการละตัวตนเป็นการที่เราจะไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยรู้ว่ากายคนเรานี่มีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เลยถ้าพิจารณาเป็นธาตุสี่ไปแล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย ที่จะดีได้ก็คือจิตใจที่สงบสบายนั่นเอง ใจที่เข้าถึงธรรมะนั่นเอง จะเป็นที่พึ่งของเราได้ อย่างอื่นเป็นที่พึ่งของเราไม่
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมคลิปนี้ กินไปเที่ยวไปกับมดแดงขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ น้องพลอยก็หลับแล้วค่ะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ